ไม่อยากแขนขาใหญ่ตลอดชีวิตผู้หญิงสวยๆต้องทำแบบนี้ครับ มีคนมาถามผมเยอะมากเลยผมตอบคอมเมนต์นะครับมันเยอะแล้วมันเห็นบ่อยเลยว่ามีคนเข้าใจผิดเรื่องนี้เยอะมากเลยคือเขาเชื่อว่าคนที่โครงใหญ่เนี่ยเป็นจากกล้ามเนื้อผมบอกว่าไม่ใช่เลยนะครับจากประสบการณ์ในการตรวจเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายของลูกศิษย์หลายๆคนมานะครับโครงใหญ่ขนาดไหนก็ตามนะครับส่วนใหญ่เป็นไขมันที่เคลือบอยู่ทั้งนั้นดังนั้นหมายความว่านะครับถ้าเราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนผอมกับคนอ้วนจริงๆกล้ามเนื้อแทบจะไม่ต่างกันนะครับกระดูกแทบจะเบอร์เดียวกันเลยนะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือแค่มีไขมันเคลือบอยู่เท่านั้นดังนั้นหมายความว่าที่คุณบอกว่าคุณโครงใหญ่แต่เด็กๆผมบอกว่านั่นคือไขมันที่เคลือบอยู่ถ้าคุณสามารถลดความอ้วนให้ไขมันลดลงได้นะครับมันจะเป็นแบบภาพที่ผมขึ้นบนหน้าจอนี้ครับจากคนอ้วนก็จะกลายเป็นคนผอมแค่เราทำให้กล้ามเนื้อมันแค่เท่าเดิมนะครับแค่ให้ไขมันลีนลงได้เรื่อยๆคุณจะกลายเป็นคนที่แขนเล็กขาเล็กโดยอัตโนมัติดังนั้นผมให้กำลังใจทุกคนนะครับการที่เราเป็นคนโครงใหญ่มันเป็นแค่ไขมันมาเคลือบเท่านั้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คนส่วนใหญ่ที่โครงใหญ่เป็นจากมีไขมันมาคุมดังนั้นแค่เราทำให้ผอมลงเท่านั้นนะครับส่วนอีกคนอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีบางคนที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเยอะแล้วมีปัญหาเรื่องมีขนตามตัวมีลักษณะคล้ายๆผู้ชายผิวคล้ำๆอันนั้นอาจจะทำให้กล้ามใหญ่ได้แต่มันพบแค่หนึ่งในพันครับผมว่าไม่น่าจะใช่คุณนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครก็ตามนะครับอยากเป็นคนตัวเล็กก็แค่ไปตรวจเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายสมมุติออกมาได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะกลับมาเป็นหุ่นนางแบบหมดผมการันตีได้นะครับส่วนสำหรับใครก็ตามกลัวลดความอ้วนและเหี่ยวหย่อนยานผมแนะนำว่ากินโปรตีนให้พอแล้วเราจะไม่เหี่ยวไม่หย่อนยานนะครับอยากดูยี่ห้อที่ผมทานอยู่ไม่ว่าจะเป็นเวย์หรือคอลลาเจนเป็นแบบออร์แกนิกนะครับไม่มีสารเคมีเจือปนเพราะว่าผมก็กลัวตายเหมือนกันนะฮะก็สามารถพิมพ์คำว่าโปรตีนแล้วก็ขอทีมงานผมดูใน inbox ได้ว่าที่ผมทานอยู่นะครับคิดสูตรขึ้นมาเองเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ